นี่ครับผม อันนี้ก็ลาบนะครับ ตามคำที่ว่าขอไว้ จัดให้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อแดดเดียวครับผม แล้วก็นี่จะเป็นก้อยเนื้อนะครับ แล้วก็ผักครับผม ก็จะมาทำตามคำขอแล้วครับผม นี่นะครับ ลาบ ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม มาครับ มากินลาบกันครับผม นี่ครับ นี่ครับ ลาบหมูครับผม อร่อยลูก อันนี้เนื้อแดดเดียวครับผม กองร่วง จิ้ม นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ แต่ติดมือ จิ้มเบ๊ะจิ้มเบ๊ะ อันนี้ตามด้วยเนื้อแดดเดียวครับผม มุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ นะครับผม อันนี้จะเป็นก้อยเนื้อครับ เนื้อ นะครับลาบ ชอบกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย